สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะพวกเรา
เอ ไอ Music Story ค่ะ วันนี้นะคะพวกเรามีอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ที่จะมาแนะนำว่าร้องเพลงยังไงให้เสียงเนี่ยก้องกังวานค่ะ
ค่ะ เสียงก้องกังวานนี่คือยังไง เหมือนเสียงพูดอะไรอย่างนี้
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนเนาะ โอเค
ต้องปังกว่านั้น
เออ ต้องปังกว่านั้นนะคะ
<laughs>
โอเคค่ะ ก็การที่จะร้องเพลงนะคะให้เสียงก้องกังวานได้เนี่ย เราเนี่ยขั้นตอนแรกเลย เราจะต้องไม่เกร็งคอนะคะ เหมือนเวลาแบบ
เออเออเอออืมไม่ได้นะคะ
เออ อึดอัด ฟังแล้วอึดอัดนะคะ อึดอัดมากนะ เออ แล้วเราเนี่ยก็จะต้องควบคุมอารมณ์ของเสียงได้นะคะ เป็นเสียงที่มีความชัดเจนอิสระนะคะ แล้วก็นุ่มนวลนะคะ น่าฟังเนาะ
เหมือนไหลไปกับสายน้ำ
อ่า จะต้องมีการวอร์มเส้นเสียงแล้วก็ยืดเสียงของเราก่อนนะคะ เอ่อ แล้วมันจะทำให้คอเราเนี่ยไม่เกร็ง อืม แล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยร้องเพลงออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติเนาะ อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อเราทำได้จนชำนาญเนี่ยนะคะ เราก็จะมีพลังเสียงที่เพิ่มมากขึ้น มันก็จะไปสอดคล้องกับการที่เราเนี่ยเสียงเราก็จะก้องกังวานมากยิ่งขึ้นนะคะ อืม การที่จะทำให้เสียงก้องนะคะ เราจะต้องใช้พลังเนี่ยเข้ามาช่วยเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าเพลงนั้นเนี่ยจะเสียงสูงเสียงต่ำหรือว่าเป็นแบบไหนกันบ้างนะคะ ต้องร้องให้ชัดไม่ตะโกนแล้วก็ไม่เกร็งนะคะ อ้าปากให้กว้างแต่ไม่ใช่แบบ นี้ไม่ใช่นะ
กินไม้ไม่ได้นะ
ไม่ใช่นะ เออ ไม่ใช่นะ พยายามให้เสียงเนี่ยออกมาจากโพรงจมูกนะคะ แล้วก็ตรงวงแก้มนะคะ วงแก้มคืออะไร นี่ตรงวงแก้มนะคะ
ใช่
อืม ทุกสิ่งที่กล่าวมาเนี่ยนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถทำได้เนาะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ เอเนี่ยก็จะลองร้องแบบ simple simple ให้ฟังสักนิดนึงนะคะว่าการร้องแบบเสียงก้องกังวานเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
นิดหนึ่ง
พร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยัง
พร้อมแหละพร้อมหรือยัง
โอเคไปแล้ว จบคลิป
ยังอยู่ก่อน โอเคค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวให้เอลองลองให้ฟังสักหนึ่งท่อนแล้วกันนะคะ
ค่ะอ๋อก็ที่จะนำมาลองนะคะ ก็เป็นเพลงสองใจนะคะ เชื่อว่าทุกคนก็คงรู้จักเนาะของไดโนฟิน ใครไม่รู้จักพี่ดาบ้าง
วันวันทองเหรอ
ไม่มี เป็นวะไม่ เป็นคนดีน่ารัก
อื
ไม่เป็นคนสองใจนะคะ
ม โอเคค่ะ
อ่ะ มาเริ่มกันดีกว่านะคะ ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
โอเค ไปเอ
อยากเปิดคาราโอเกะ
คาราโอเกะต่อเลย ไม่ใช่ล้อเล่นนะคะ นี่นะคะ นี่คือการร้องเพลงที่มันไม่เกร็งนะคะ เสียงไม่เกร็งแล้วก็ทำให้เป็นธรรมชาติเนาะ
ใช่
อ่า
ปล่อย ปล่อยไปตาม feeling ค่ะทุกคน
ค่ะ แล้วมันก็จะทำให้มีเพิ่มพลังพลังเสียงของเราเอง แล้วมันก็จะทำให้เสียงเราเนี่ยก้องกังวานเองโดยธรรมชาติเลยนะคะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเนื้อเสียงแบบ A หรือแบบออนนะคะ หรือแบบใครก็แล้วแต่ให้แสดงความเป็นเนื้อเสียงของตัวเราไว้ดีที่สุดเนาะ
ใช่ค่ะไม่ต้องพยายามเป็นเหมือนใครเนาะ
อ่ะ ใช
หรื่อว่าอยากเอามาเอาเทคนิคของเขามาใช้ก็ได้นะคะ แต่ว่าปรับในใช้ให้เป็นเสียงของเราเอง
อืม ใช่ค่ะ เสียงใครก็ไม่สู้เสียงเรานะคะ เราต้องภูมิใจนะ เออ อย่างน้อยเราก็ค่อยๆเริ่มไปด้วยกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเค แล้วสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนเนาะ แต่ถ้าใครเนี่ยต้องการที่จะอยากรู้อะไรนะคะ หรือว่าต้องการที่จะให้เราเนี่ยร้องเพลง เอ้ย ก็ไม่แน่นะคะ
อุ๊ย
ในอนาคตเนาะ
อุ๊ยบอกเขาสิ
อ๋อเหรออ๋อเหรอโอเค ก็ไม่แน่นะคะ ในอนาคตนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องของ Eon A นะคะ หรือว่า เอ ไอ Music Story ของพวกเราไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อุ๊ย อย่าลืมนะคะ ห้ามลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราไว้นะคะ ไม่งั้นจะพลาด
อืม
ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย